เนี่ยท่าแล้วบ่เนี่ยเอ้า ครับผมก็ขอสวัสดี ครับผมก็เดี๋ยวมาดูชมกันครับผมจะมีอยู่ ก็ดูต่างระดับกันนะ ที่สูงมากและก็สูง พอใช้ได้ อันนี้จะเป็น เพชรตาแมวนะครับผม กำลังออกดอก อันนี้จะเป็นขาวนะ อันนี้เป็นขาวที่แก้ไขที่ปรับปรุงใหม่ อันนี้จะเป็นชั้นเดียวแหวนเพชร อันนี้สวยนะชั้นเดียวแหวนเพชร อันนี้กล้าพูดว่าสวยเลย ดอกสวยมากนะ ชุดนี้3ต้น280 บาท ไป280 บาทนะครับผม ประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นอังกอร์เหลือต้นหนึ่งคืออังกอร์เหลือต้นหนึ่งเสียบสูงเอาไว้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแดงชั้นเดียว ก็ ทำให้เหมือนแดงลงซับแต่ก็ได้เหมือนแดงลงซับ <laughs> อันนี้เป็นสีขาว อันนี้ชั้นเดียวนะเป็นสีขาวไม้สีขาวชั้นเดียว ดอกประมาณนี้แหละนะ ประมาณนี้นะยังไม่บานนะเป็นสีขาวชั้นเดียวนะ อันนี้380 บาทนะ อันนี้380 บาท ไว้ผมบอกคิดไหม เอาไหมเด้อ <laughs> อันนี้380 บาทนะ380 บาทสามต้นนี้380 บาท อันนี้เท่าไหร่ล่ะผมว่า280 บาทใช่ไหม ทำไมมันห่างกันจังเลย มันก็ถูกก็ละ60 บาทสิเนาะ เพราะว่าค่าส่งมัน120 บาทอยู่แล้ว เพราะว่า280ผมน่าจะได้อยู่ เอา280 บาทก็แล้วกัน ตามนี้แหละนะครับผมตามนี้นะครับผมก็นี่280 บาทนะ จริงๆค่าส่งก็100ขึ้นอยู่แล้วแหละนะ ก็ไม่เป็นไรเผื่อได้ขาย ดอกสวยทั้ง3ต้น อันนี้ก็เป็นไม้เสียบสูง อันนี้ก็ ขอ380 บาทก็แล้วกันชั้นเดียวทั้ง3ต้นนะอันนี้เป็น อังกอร์อันนี้เป็นแดงทับแล้วกันนะ หนีไม่พ้นแดงทับ ประมาณนี้แหละแต่ภาพก็ไม่เหมือนแดงทับเท่าไหร่หรอกเป็นไม้ที่ทำแบบใหม่ อันนี้เป็นขาวชั้นเดียวแบบ เราจะแค่แบบชั้นเดียวแบบนี้นะเป็นไม้แบบแปลกๆก็แล้วกัน ลองเอาไปเลี้ยงดู <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ